เอาไปที่นี่นะจ๊ะ เอาไปที่นี่
เอานาเดียทำคลอดเลย พงจะเกิดลูกแล้ว อ้าว ต่างคนก็จะเกิดลูก แล้วใครจะทำคลอดให้ นาเดีย ลูกพงขาออกมาแล้วเร็วๆดึงดึงดึง โอ้ยโอ้ยเอามาเร็วไปไปไปเอาไปอาบน้ำเอาไปอาบน้ำเอาไปอาบน้ำ เอาไปอาบน้ำเร็ว อ้าวลูกนาเดียล่ะ เอาไปอาบน้
ห้ามเอาไปอาบไปเหนือมานี่
ำ วันนี้
เดี๋ยวมันจะเปียะนะ
เดี๋ยวมันจะเบี้ยนะแอบเล่นๆนะเข้าใจก็เอาลูกนาเดียเกิดออกมาแล้วได้ยังไง เอาใส่ไม้เอาใส่ไม้ เอาใส่ไม้เร็วยังไม่ได้ทำคลอดเลย เอาใส่ไม้
มามานี่มา มา